ตอน
ไม้จิ้มฟันยางเรือรบนะครับ
ตอนนี้สำหรับ หลายหลายคนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการที่ตัวผมนี่ใส่ชื่อตัวเองลงไปเป็นผู้เล่น
นะครับสนใจเฟอร์นิเจอร์สวยๆงามๆต้องไปที่สารคามเฟอร์นิเจอร์นะครับบ้านจัดสรรบ้านสวยต้องบ้านสวนสารคาม
เป็นหนึ่งในสี่สิบ ในทีมนะฮะ คือเจตนาก็คือ อย่างที่เขาบอกว่าผมนี่เป็นคนที่เล่น
พุทธรักษา
แล้วก็ออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีแมตช์ หลายๆแมตช์ที่ได้ไปฝึกซ้อมไปลงแข่งขันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาส
แสงตะวันลิสซิ่งนะครับท่านใดที่มีรถมีบ้านมีโฉนดนะครับไปติดต่อมาได้ครับที่แสงตะวันลิสซิ่งมหาสารคามนะครับไม่มี
ที่จะลงเล่นนี่ก็ รู้สึกว่าตัวเองก็ มีความรู้สึกว่า ต้องการอยากกลับไป
เงินไปติดต่อได้นะครับร้านเพชร
กลับไป เป็นนักฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าการกลับไปเป็นนักฟุตบอลอาจจะไม่ไม่เต็มตัว
สุธาทิพย์นะครับ ชั้นหนึ่งห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับก็ไป
ก็อาจจะใช้จังหวะบางจังหวะในการลงเล่นเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับ
นะครับ ชมนะครับร้านเพชรนะครับ
ลูกหลาน เด็กๆเยาวชนในจังหวัด
สุธาทิพย์
ได้เกิดความ
นานาศึกษานะครับเครื่องเขียนแบบเรียนทุกชนิดนะครับไปที่นานาศึกษา
กระตือรือร้น บอกว่าคนใน อายุขนาดนี้ หรือว่ามีหน้าที่การงาน
ขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่เพียนถือร่มช่วยตรวจความเรียบร้อยนะครับในนามของจ่าออส
ก็ยังมีเวลามาออกกำลังกาย ก็อยากแค่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน ให้มาสนใจเรื่องกีฬามากขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเสริมไทยคอมเพล็กซ์นั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ก็สำหรับ หลายคนก็ถามว่า จะเป็นแมตช์ไหนที่
มีโรงภาพยนตร์นั้นอยู่สี่ห้าโรงทีเดียวครับโรงละสองสามคน
ที่จะลง ทำการแข่งขันลงเล่นนะฮะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นี่เรา
เก็บตั๋วครับ
ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนี่ก็ยังไม่ชัวร์
มีเจ้าหน้าที่เก็บตั๋วอยู่สองสามคนนะครับ
ที่จะเข้าไปรอบแชมเปี้ยนลีก ตอนนี้คืออยากให้ชัวร์ ให้ชัวร์แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองลงไปเป็นภาระนะฮะ
ขอขอบคุณครับท่านนายแพทย์กิติศักดิ์
ถ้าชัวร์เมื่อไหร่นี่ก็
สวัสดิ์นะครับนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามครับขอขอบคุณหอการค้าจังหวัดมหาสารคาม
อาจจะขอขออนุญาตโค้ชจักรราชลงไปเล่น คิดว่าอาจจะไปเล่นแมตช์แมตช์ในบ้านฮะ
ขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
แมตช์ในบ้านตอนนี้เราก็จะมี เหลืออยู่สามสามนัด ก็คือแมตช์พรุ่งนี้ที่เจอกับ
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ
ยโสธรซึ่งคงคงไม่ไม่ไม่ลงฮะแล้วก็
หมู่บ้านราชาวรีการ์เด้นวิว
แมตช์ต่อไปคือรับ
นะครับซื้อบ้านสวยบ้านดีต้องไปที่หมู่บ้านราชาวรีการ์เด้นวิวนะครับอยู่ที่มอใหม่นะครับ
ชัยภูมิ และแมตช์สุดท้ายหนองบัวลำพู เมื่อจนถึงแมตช์หนองบัวลำพูถ้าเกิดเรา ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้ว
สารคามการพิมพ์สารคามเปเปอร์นะครับ
ก็อาจจะได้เห็นผมลงลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ทำการ์ดทำ